ค่ะป้าแบม kasira พามาทานก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นเฮียเหรียญนะคะ เปิด สิบโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยที่สุดในหมู่บ้านเลยนะคะ อร่อยที่สุดในหมู่บ้านนะคะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเปิดมาร้านเดียวนะคะในหมู่บ้าน
อร่อยที่สุดในหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ ก็เปิดร้านเดียว
<laughs> ค่ะ สามสิบห้าบาทเองนะคะนะคะ
ร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่เกม
อร่อยอร่อยจ้านะคะ
เป็นแปดสิบห้าค่ะ
มาเที่ยวมาเที่ยวหนองประทีปก็แวะมาทานกันนะคะ
นะคะ
อร่อยอร่อยนะจ๊ะอร่อยอร่อยจ้า
นุ่ม ปากเล็กไปนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นเฮียเหรียญนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของร้านชื่ออะไรนะคะ
น้องอิงค่ะ
น้องอิงนะคะนะคะ
ผ่านไปผ่านมาแวะได้ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแวะได้เปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
เปิดเอ่อสิบโมงเช้าค่ะปิดสี่โมงเย็นค่ะ
อ๋อ จ้ะก็ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านน้องอิงด้วยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ